สวัสดีครับ วันนี้ก็มีคลิปหนึ่งที่มันมีปัญหากันเยอะเลย ก็คือรองเท้าที่เราใช้กันเนี่ยนะอย่างตัวนี้แบรนด์ของมันของแท้เลยนะ adidas มันทำมาดูเป็นรุ่นเฉพาะของมันเลยเฉพาะกิจของมันเลย แต่มันเป็นหนังแท้ แต่ปัญหาที่เราเจอบ่อยก็คือ กาวชอบร่อน คำว่าร่อนกันเนี่ยแถวเนี้ยเห็นไหม นี่ปัญหาของมัน ก็คือบางจะบอกเสมอว่า นะ <coughs> กาวร่อนตรงนี้ต้องเลือออกมาแล้วก็ ทาใหม่ ทีนี้ทาแล้วส่วนมาก มันอาจจะไม่อยู่ แต่ดีนะรองเท้าคู่นี้เขาไม่ใส่กาวร้อนมานะถ้าใส่กาวร้อนนี่เละเลย ดีว่าเขาส่งไม้บางก่อน มันก็เลยยังพอจะกลับไป สภาพที่โอเค นะ แต่ก็ มีแอบหยอดกาวร้อนมาเหมือนกันเนี่ย มีแอบกาวร้อนมาเหมือนกัน <coughs> นึกว่าไม่โดนแล้ว รองเท้าบอกกันเหมือนว่าถ้ากาวร้อนแล้วบางทีช่างก็ทำลำบากนะ กาวร้อนมันไม่ใช่กาวยืดหยุ่นเนี่ยผมว่าผมจะเป็นคนที่จะหูนี่ไกลกาวร้อนนี่มากเลย คือมันเสียรองเท้าอะรองเท้าดีๆแม่งพังหมด แล้วช่างที่ใช้กาวร้อนก็ ไม่รู้นะ แก้ออกมาใหม่แล้ว เนี่ย แล้วก็อย่าลืม น้ำยากัด ใช้น้ำยากัดลอก กาวตรงนี้ออกไปหมด พอลอกกาวตรงนี้ออกไปหมด แล้วก็ใช้กระดาษทรายถูกาวเก่าออกไปหมด ถูไปจนถึงเนื้อในนี้เคยทำไว้หลายคลิปหลายๆพวกเนี้ย เนี่ย ตัวน้ำยากัดตัวนี้มันช่วยดีมากผมบอกไว้ก่อน มันช่วยกัดพื้นกัดความสะอาดกัดไปถึง แต่โดนมือไม่ได้นะโดนมือนี่มีความแสบร้อนเหมือนกัน บางเคยโดน พยายามอย่าให้โดนผิวหนัง พวกนี้มันจะช่วยกัด อันนี้ไม่ว่าจะเป็น ยิ่งถ้าพกเป็นรองเท้ามือสองรองเท้าลงเกลือ คนที่ทำรองเท้า กระสอบมาขายบางจะแนะนำให้ว่า หาซื้อน้ำยากัดไว้และทำวิธีนี้ จะช่วยในการแก้ปัญหาได้ดีมากๆเลยนะ ทำนี่ละ นะ ขี้ของมัน นี่บอกสูตรให้เลยนะ นี่ขนาดเราถูแล้วนะมันยังความเป็นเหนียวเหนียวอยู่เห็นไหม ต้องถูเหนียว เขาเรียกว่าลอกเหนียวนี่ออกให้หมดเลยนะ แค่นี้ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่นะ ขัดแล้วก็ถูถูแล้วก็ลงน้ำยา ให้หมดความเหนียวไปเลย ตัวนี้คีย์หลักสำคัญเลยนี่ไงเราลงกระดาษทรายไปรอบนะแต่จับแล้วยังมีความเหนียวติดอยู่ แล้วก็ลงอีกรอบ แล้วถ้าคุณทำความสะอาดดีๆ ขัดให้ถึงเนื้อ เก่ามันน่ะ เนื้อแท้ของ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือเป็นยางอะไรแล้วแต่ อยู่หนึบเลย แต่ที่ไม่อยู่คือเราไม่ ขัดกันส่วนมากเราจะไม่ขัด นี่ก็ยังไม่ออกนะเนี่ย มา ต้องขัดให้ระดับนี้เลยนะ แต่ถ้าได้ระดับนี้รับประกันไม่พลาด มันมีเทคนิคหลายๆอย่างทำรองเท้านี่เยอะเยอะมาก งานพวกนี้งานคีย์หลักเลยยี่นี่ขอบรองเท้าแตกอะไรพวกนี้ตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญ นะก็นี่คือการทำ รองเท้ากาวร่อน นะ โดยที่เรา คีย์หลักของมันก็คือ การทำความสะอาดสำคัญที่สุดเลยนะมันจะบอกว่าการทำความสะอาดนี่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่า ถ้าทำความสะอาดไม่ดีบอกกี่ครั้งกี่คลิปแล้วก็นะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะไปติดตามวันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคนี่เราทำความสะอาด <coughs> ได้แล้ว เวลาเข้าพื้น หัว ต้องได้รอยกรอบ นะ ข้อเสียของมันคือถ้าเกิด รองเท้าเห็นไหม เนี่ยทำไมเราถึงต้องทำความสะอาด มาทำความสะอาดเห็นไหม งานจะเนียบและติดเห็นไหมมันติดหมดมันติดอยู่หมดเห็นไหม ทีนี้เก็บรายละเอียด ถามว่าอยู่ก็อยู่ ด้วยวิธีนึงก็คือการใช้โฟมบาง ติด ก็อยู่ และนี่เราก็จะเย็บก็เย็บได้เลย เนาะโอเคนะ นี่ในเคสของกาวไม่ กาวแข็งไม่ออกติดหนักก็คือใช้น้ำยาตัวเนี้ย เทลงไป น้ำยาตัวนี้มันมีประโยชน์หลายอย่างคือมันช่วยกัด และทำให้กาว ลอกออกง่าย